เชิบ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากิน มะม่วงเบาดองเกลือ โอ้ยสะอึกทำไมมันสะอึกอ่ะ มันจะมี อุ้ย เราสั่งจากที่นี่มา อ่านว่าอะไรเนี่ยเต็งหนึ่ง
ถึง
นี่เราสั่งมา2 ห่อนะ แกะเอาทั้งหมด2 ห่อเลยไหมลูก
ห่อเดียวก่อนก็ได้นะ
2 ห่อก็ได้
งั้นหนูแกะพริกเกลือไว้ข้างๆนะ
โอ้ย
ถ้าหนูแกะพริกเกลือไว้ตรง
แกะพริกเกลือเทไว้ข้างๆเลย นี่นะคะ
ทำเอง
เอาทำไมแกะไม่ได้อ่ะ อามแกะให้หน่อย โอ้ยทั้งสะอึก เป็นยังคือสะอึกวะ ได้แล้ว ได้แล้ว นะคะ นี่เยอะมากเลย นี่ มันมีพริกเกลืออยู่เทเลยพี่พีทเทเลย
เอา ขยะไปตรงนี้มันจะได้มีที่เหลือ
พริกเกลือเราเขาจะแถมพริกเกลือมาแบบนี้ แกะหมดไหม
ไม่รู้
เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
หมดก็ได้
นี่นะคะ มะม่วงเบาดองเกลือ เป็นไง เราเก็บไว้ประมาณ2 อาทิตย์โอ้ยสะอึกเด้อพี่น้องเด้อ นี่
มันเขาดองอันนั้นเลย
อร่อยอยู่นะ
แม่ลองดมดิหอม
มันก็เป็นกลิ่นแบบนี้แหละลูก
เหมือนเขาดอง
เปรี้ยวมากเลย
กัดเปลือกไม่เข้า
มันก็มะม่วงเบาที่อยู่นาเรานี่แหละ
หนูขอไม่กินเปลือกมันนะเพราะหนูกัดไม่เข้า
ได้ได้ได้
มะม่วงอะไร
โอ้ยแมงอะไรไม่รู้
แมงหวี่เต็มเลย
ทำไมมันมาบ้านเราอ่ะ
ไม่รู้ เปรี้ยว พอแล้วนะ
ไปน้ำค่ะปะ น้ำเปล่า อร่อย เขาจะให้พริกเกลือเรามาด้วย2ถุง
ไปกินน้ำหน่อยนะ
แกะเลย มันชิ้นใหญ่มากเลย แม่อยากได้ชิ้นเล็กๆอ่ะ
ตอนนั้นหนูไปเห็นอะ ในคลิปหนึ่งอะเขาเอาพริกเกลือมาโรยตรงกลางเลยแล้วเขาก็ กินทีเดียวอะทั้งลูกเลย ไปละ
เปรี้ยวอยู่นะคะ แต่อร่อย พยายามหาชิ้นเล็กๆ แต่ก็มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ มะม่วงเบา สงกรานต์แบบใดขึ้นเงียบแต่บุ มันห่อนนะพี่น้อง ฮ้อนห่อน โอ้แมงก็เยอะ คำสุดท้าย ไปแล้วนะคะ อันนี้จะเหลือไว้ให้เด็กน้อยอีกคนหนึ่งกิน ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เปรี้ยว